สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติมาให้รับชมกันนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญโปรยข้าวปี 2520 โดยด้านหน้าของเหรียญจะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ประทับยืนผินพระพักตร์ไปทางขวา ทรงหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าว ที่แปลงนาสาธิตภายในสวนจิตรลดาเมื่อราวปีพ.ศ. 2504 โดยมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ ทรงถือพานพันข้าว ประทับยืนข้างขวาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 เบื้องขวามีข้อความว่าประเทศไทยและรัชกาลที่ 9 ส่วนทางด้านหลังของเหรียญจะเป็นรูปพระแม่โพสพ นั่งพับเพียบเท้าแขน มือขวาถือรวงข้าว ใต้รูปพระแม่โพสพมีข้อความเป็นอักษรภาษาอังกฤษว่า FAO ริมขอบเบื้องล่างมีข้อความว่าพ.ศ. 2520 ด้านซ้ายจะมีเลขไทย เลข 1 ซึ่งเป็นการบอกราคา ด้านขวามีคำว่าบาทค่ะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาตินะคะ คลิปหน้าเราจะมีเหรียญอะไรมาให้รับชมกันอีก อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ